ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานของประเทศไทย ลุงมั่นเป็นชาวนาที่มีบึงใหญ่ในสวนของเขา ป้าดาเป็นภรรยาของลุงมั่นที่ชอบทำอาหารและเลี้ยง หลานชายชื่อเต้เต้เป็นเด็กที่ชอบสำรวจธรรมชาติและมักจะหาปริศนาแก้ไข วันหนึ่งลุงมั่นบอกเต้ว่า เต้ข้ามีปริศนาให้เจ้าแก้ไข ถ้าเจ้าทำได้ข้าจะให้ของรางวัลที่เจ้าต้องการ เต้ตื่นเต้นและถามว่า ปริศนาอะไรล่ะลุงมั่นข้าพร้อมที่จะลองแก้ไข ลุงมั่นยิ้มและบอกปริศนา ถ้าเจ้าสามารถหาวิธีจับกบในบึงโดยไม่ทำให้บึงเสียหายเจ้าจะได้รางวัล เต้คิดหนักและเริ่มหาวิธีแก้ไขเขาลองใช้สวิงจับกบแต่ก็ทำให้บึงขุ่นป้าดาเห็นเต้พยายามจึงเสนอความคิดว่า เต้ลองใช้ความคิดสร้างสรรค์และดูสิ่งที่อยู่รอบๆเจ้าบางทีเจ้าจะเจอวิธีที่ดีกว่า เต้ได้รับคำแนะนำและลองใช้ใบไม้และกิ่งไม้สร้างเป็นกับดักกบอย่างง่ายๆ โดยไม่ทำให้บึงเสียหายเขาสามารถจับกบได้หลายตัวและปล่อยคืนบึงอย่างปลอดภัย ลุงมั่นยิ้มและกล่าวว่า ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะทำได้เร็วขนาดนี้ข้าภูมิใจในความพยายามของเจ้า นี่คือรางวัลของเจ้า เต้รับรางวัลด้วยรอยยิ้มและขอบคุณลุงมั่นและป้าดาที่ให้คำแนะนำทุกคนในหมู่บ้านต่างชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์และความพยายามของเต้ ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การใช้ความคิดสร้างสรรค์และความพยายามในการแก้ไขปัญหาสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและรางวัลที่มีค่า